ทุกคนเขากำลังสนุกเลยนะ จริงไหม
ใช่
ถ้านายจะเดินออกไปดื้อๆแบบนี้ มันเสียมารยาท รู้ไหม
ผมว่าผมขอตัวกลับก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าในที่นี้ ไม่มีงานเลี้ยงรุ่น มีแต่งานเลี้ยงตำแหน่ง งานเลี้ยงเจ้านายเท่านั้น ผมไม่มีตำแหน่งอะไร ก็เลยไม่มีที่ว่างของคำว่าเพื่อน อันที่จริงผมไม่ควรมางานนี้ด้วยซ้ำ ถ้าพวกคุณไม่ต้อนรับผม ผมว่า ผมขอตัวกลับก่อนดีกว่า ขอให้พวกคุณสนุกกับงานนี้นะครับ
อ่ะมาครับพวกเรามากินกันต่อดีกว่าอย่าเพิ่งซีเรียสครับ คนกันเองเนาะ ไป
เอาคิว นายจะไปไหนเหรอ
นายกินไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวฉันขอตัวกลับก่อนดีกว่า
คิว
พูดตัวนั้นนะใช่ใช่พูดตัวนั้นแต่จริงๆผมอยากซื้อมากเลยนะเพราะผมอ้าวเชนมาแล้วเหรอ
อาหารอร่อยมากเลยนะ
มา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 ดื่มก่อนเลย
พวกนายทำแบบนั้นกับคิวได้ไง พวกนายอย่าลืมนะ ว่างานเลี้ยงรุ่นอ่ะ คืองานที่ให้เพื่อนๆมาเจอกัน ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ระลึกความหลังด้วยกัน ไม่ใช่เอาชีวิตมาโอ้อวดกัน เห็นเขาได้ดีกว่าตัวเอง ก็ไปอิจฉาเขา เห็นเขาตกต่ำกว่าตัวเองก็ไปดูถูกเขา พวกนายลืมไปแล้วเหรอ สมัยเราเรียนอ่ะ เราก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น แค่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง เราทุกคนยังต้องรวบรวมเงินกันไปกินเลย
กูมียี่สิบว่ะ กูมีสองบาท
เรามีสิบห้า เรามีสิบสามบาท
สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าค่ะโอ้โห
ยี่สิบ
มีอยู่สี่สิบ
โอ้ยโคตรรวยอ่ะ
โอ้เยอะกว่าอีกอ่ะ
อ่ะ
ไปเลย
เลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้ยร้อยหนึ่งแล้วเนี่ยเฮียสั่งก๋วยเตี๋ยวหน่อยครับ
ภาษาด้วยค่ะ
ทั้งวันแล้วเนี่ยอ่ะ
เฮ้ยกังมันชอบกินตีนไม่ใช่เหรอ
เออกังชอบกินตีนไม่ใช่เหรอ
ตีน
กินตีน
ตีนเพื่อนมา
โอ้ยอยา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  อยาอยาอยา โอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยว
<laughs>
ตอนนั้น เราก็ไม่ได้มีเงิน แต่เราก็มีความสุขมาก แล้วดูตอนนี้สิ ทุกคนเริ่มมีงานมีการมีงานที่ดีแล้วกลับไปดูถูกเพื่อนแบบนี้เนี่ยนะ นี่พวกนายนี่ลืมกับเพื่อนตัวเองหมดแล้วเหรอ ผมเสียใจมากเลยนะที่มีเพื่อนอย่างพวกนาย